ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้วันพุธที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เช้านี้นะคะ ชาวพลังบุญก็ได้รับพัสดุที่เกษตรกรส่งมาให้เรานะคะ พัสดุอันนั้นก็คือแทนแทน ลูกพลัมค่ะ ซึ่งลูกพลัมตัวนี้ก็คือเป็นสายพันธุ์แดงบ้านหลวงนะคะ สายพันธุ์ตัวนี้ก็มาจากประเทศไต้หวันนะคะ ซึ่งสวนของเกษตรกรนะคะ ก็อยู่ที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ซึ่งเกษตรกรของเราก็ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์นะคะ ไร้สารเคมีไม่มีสารพิษเลยนะคะ แล้วก็ ลูกไหนตัวนี้ก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แค่ปีละครั้งเดียวนะคะ คือช่วงเดือน พฤษภาคมก็จะเก็บได้แค่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะหมดรุ่นแล้วอะค่ะ อันนี้ก็เกษตรกรก็ส่งมาให้เรานะคะ เช้านี้ส่งมาให้ ยี่สิบ กิโล ให้พวกเราชาวพลังบุญได้ชิมรสชาติว่าเป็นอย่างไร แล้วก็จะส่งมาอีก
เม็ดกาแฟ
เพราะว่ามีผลผลิตออกมามาก ก็ต้องการระบายสินค้าให้กับลูกค้าชาวกรุงเทพได้ชิมกันนะคะ ซึ่ง ลูกพลัมแดงหรือลูกไหนตัวนี้นะคะ รสชาติของเขาก็จะมีรสเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็หวานหน่อยๆนะคะ นี่ก็รสชาติดีมากค่ะ แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยค่ะจะเยอะมากอะค่ะ ถ้าเฉือนไปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสีแดง ม่วง น่าทานมากค่ะ ถ้ายังไงก็สนใจสินค้าก็ติดต่อที่ร้านผักพลังบุญได้นะคะ อ้าวค่ะ ตอนนี้นะคะ พลัมแดงบ้านหลวงก็มาอยู่ตรงหน้าปุ้ยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ นี้ก็จะเป็นสดๆนะคะ เพิ่งส่งมาเมื่อเช้านี่ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าห้าสาม หกหกสองสี่ ที่พี่บองเจียมนะคะ ก็จะเป็นร้านผักของพลังบุญนะคะ นี่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ